กิน กินมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยเนี่ย มีตัวใหญ่ๆ แดงมาแล้ว โอ้ มาทีละน้ำขุ่นเลยนะ ตัวแดงนะ เออ ขึ้นไปว่าน้ำข้างนี่ข้างๆ เยอะนี่ มากองอยู่หยะๆ อยู่นี่ เออ ไม่กล้ากิน ไม่กล้ามาเอาก็อดแล้ว มันมากองอยู่ตรงนี้เอง ตีมาข้างๆ หมดนี่ ตีมาข้างๆ หมดเลย เออ เองนี่ แป๊บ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  ตีออกมาข้างหมดเลย ดำปึ๊ดเลยครับ เราหยุดให้อาหารจะมองเห็น น้ำมันนิ่ง น้ำใสจะมองเห็นปลาเลยครับ ใสพอสมควร นี่อาหารอยู่เยอะแยะเลย อาหารมันวิ่งมาข้างๆ ตลิ่งเงี้ย กล้ามากินไหมเนี่ย ลอยตัวมาแต่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ไม่ยอมลอยมาเลยครับ ให้อาหารกันทุกวันครับ ก็กินเหมือนเป็นเหมือนเราครับ อาหารปลาครับ นู่นครับ ตรงนู้นก็ลอยตัวลุกกระดิกอยู่ ครับ เอ้ย เยอะมากๆ เลย น้อง เนี่ย หาวันละสอบจะไม่อิ่มหรอก เองไง เนี่ย แพร่พันธุ์ออกมาเยอะแยะเลย เต็มไปหมดเนี่ย ลูกเล็กๆ ยังมีอีกเยอะแยะเลยนี่ เออ เอากินให้หมดเลย แต่ข้างๆ เนี่ยตั้งเยอะแยะนี่ ครับ ป่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์ครับ โอ้ สมบูรณ์ครับ บ่อนี้ครับ นี่ครับ สมบูรณ์อีกแล้วครับนี่ ติดตกดินกำลังงามครับ ได้เวลาให้อาหารปลาครับ ปลา แล้วก็มาลอยตัวให้เห็นนี่ มันอยู่ข้างๆ เนี่ย ส่วนมาก อาหารมันลอยมาอยู่ข้างๆ อ้าว มาโผล่กินข้างๆ นี่มา เยอะเลยแหละ ครับ เนี่ย ตรงเนี้ยจะมาลอยตัวเล่นอยู่ตรงนี้ครับ แต่น้ำตรงนี้จะลึกครับ ลอยตัวเล่นอยู่ตรงนี้ก็เห็นชัดเลยครับ นะ สวยงามเลยครับ แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ